ปากไปเลยครับเดี๋ยวตามเราเข้าทางนี้เลย โอเค ครับ จะตามเราเข้าทางนี้เลย โอเค ครับ ช่างเปียกนะครับ ดีครับ ดีครับ นี่นะครับ กำนันโดมนะครับ เป็นไงครับโค้งวันนี้ถามความรู้สึกก่อนครับนี่ไม่ถึงครึ่งทางครับ
จิ๊บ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 
เฮ้ย
เก้ปลาจุบรถนู่น
เกนี่หลุดเลยนะครับ
ไอ้ที่ว่าจิ๊บจิ๊บนี่คือจะเอารถจิ๊บมาใช่ไหมรอบหน้าจะเอารถจิ๊บมา
เป็นไงครับช่างยุ้งตอนนี้
เหนื่อยครับ
โอเคนะครับช่างประจำทีมนะครับ ช่างเกรด A นะครับผมช่าง VIP
รับเหมามาแล้วครับทริปละ1,500 สนใจติดต่อได้
ไงครับพี่บาสครับ
สุดยอดครับ เจอแล้วใช่ไหม
สุดยอดครับผม
เจอแล้วใช่ไหมครับทีมงาน อยากให้เจอครับ อยากให้เจอ
วันนี้นะครับครูครับ
ครับ
วันนี้ เจ้าของเพจดังนะครับตังยังอร่อยมาเองนะครับตอนนี้
ครับ ไม่มีอะไรจะพูดครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
หมดแรงครับ
ดูครับเส้นทางที่มานะฮะ
ดูเหมือนไม่สูงนะฮะ
ดูเหมือนไม่สูงนะครับ
ต้องมาลุ้นเอาเอง
เป็นไงครับ ช่างนิกเป็นไงครับ
ดูยางครับ
เดี๋ยวมีการตกหนึ่งกันครับเดี๋ยว
ดูยางนะ
โอเคครับตอนนี้จะทำอะไรครับ
ครับกำลังจะก่อไฟครับ
ครับผม
ประชุมเพลิงครับ
อันนี้เหยื่อไฟนะครับเราใช้ขี้ยางนะครับ ถ้าไม่ติดครับคนนี้ครับดูหน้าไว้ครับชัดๆ เข้า เออนะคือคน เข้ารูนี่ครับเข้านี่ครับ นิดนึง พูดอะไรครับ เดี๋ยว เอ้า จุดเลย เฮ้ยติดแล้วครับ โอ้ยไอ้แม็กซ์
ตรงไหมน้ำมีไหม
ได้แล้ว โอ้ โอ้ มกโอเคป้านเลยโอ้ หนึ่งสองสาม
โอ้ย ถูกยังครับ ยังดิบ
ไป
ไป
นี่เป็นไงครับ
หาปลาครับหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวครับ
อ๋ออันนี้เรียกอะไรครับอันนี้
ไส้ผีครับไส้ผี
อ๋อไส้ผีนะครับ
ตรงไหนดีครับ
ตอนนี้นะครับ
ตรงนี้เลย
เรามาถึง แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับในป่านี้ปลาน่าจะเยอะ นะครับเดี๋ยวเราหาทำเลที่จมไซก่อนนะครับ
ผมว่าตรงนู้นน่าจะโอเคนะครับตรงนู้น
ได้โอเคไปครับไปครับ
ครับเราลงไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว
ได้ ต้องปิดท้ายก่อนปิดท้ายก่อนเดี๋ยวปลามันออก
ท้ายปิดไว้แล้วครับ
ปิดแล้วนะ
ครับผม
โอเคนั้นปากมันนะครับเดี๋ยวปลามันจะเข้าทางนี้นะ โอเค นี่ครับ
เดี๋ยวสักพักเรามาดูกันครับผม
ครับเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับเราจะมากันนะครับ จะมาดูว่าได้ปลาอะไรบ้าง โอเคไปครับ
2,000 years later.
1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ เราจะมาดูปลากันว่าเราจะได้ปลาอะไร
ปลาอะไรครับ ไหนครับเอาดูดิ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ไปดูด้วยครับ
วันนี้เราจะได้ปลาอะไรไปกินกันนะครับ
อุ้ยน่าจะได้ครับผม
น่าจะเยอะอยู่ครับ
โอ้ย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 
นี่ครับโอ้
โอ้ย โอ้ย
โห สุดยอดเลยครับ
ปลากระป๋อง
ปลา ได้ปลาสองป๋อง ปามปาม
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดี
ยำปลากระป๋อง อาหารที่แบบ ที่อะไรไม่ออกแล้วยำปลาป๋องดีกว่า
โอเค
ครับผม
ดมครับนี่เล่นน้ำนี่เอาเกงในมาสองตัว
ครับเอามาร่องตัวครับ
ตัวนึงอยู่นี่ซึ่งตัวนึงอยู่ในเปล่า
ไม้ครับผมใส่มาร่องตัวทีเดียวเลยครับกั้งหนกเพื่อกั้งหนกเปียกกั้งได้ใส่กั้งในไปเลยครับ เย้กิ้วเลยแล้วนี่เว้ย
อันนี้คือปลานะครับปลาที่น้าดูมไปหามานะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ได้น้าดูมนี่ป่านนี้เราอดกันนะครับ ครับดูครับดูมันดิ้นพลักๆเลยครับ ปลาสดๆโอ้ย เกล็ดเมื่อกี้เกล็ดนะครับ เกล็ดมันร่วงไปนะครับ
เราได้มากี่ตัวเมื่อกี้
เราได้มา4 ตัวครับแล้วพอดีว่า ทีมงานเขาหาตั้งไว้อีกหลายตัว
เกงส้มได้มันเป็นเลยครับวันนี้ เกงส้ม ตาคมเด้อ
เดี๋ยวนะครับ ไอ้นั่นใบยางเหรอ
อันตำมาเลยคุยพวกเลย
Here we go.
ปลาตัวไหนมาจีผมได้อย่างเดียว
นี่ตัวแล้ว
ตัวนั้นนั่นนั่นตัวนั้นเออนั่นนั่น
ปลากา ปลากาอะไรวะ กาใจ ปลากาป๋อง ไม่ใช่กาเวีย แต่ตัวนี้ก้าวตาแต่ว่า เป็นยังไงบ้างครับปลาที่จับมาสด
สุดยอดเลยครับสดจากลำธารแหล่งธรรมชาติกินอร่อยครับปลาที่นี่ดูนะ
ร้อนร้อน
กองเปือเอง <laughs> อากาศเปือยังมานะครับคิดดูนะครับโอ้นี่ครับพี่ๆจาก ในเมืองนะครับผม ใช่เหรอ
พูดมารยาทดีอ่ะ
อ๋อ คราวนี้พี่มาจากทีมในเมืองใช่ไหมครับ
ช่างเรือวัดทอง
ครับผมมาจากเส้น เขาหลักใช่ไหมครับ ได้ข่าวว่าเส้นที่นู่นนี่โห ยังมาได้นะครับวันนี้นะครับฝนตกด้วยฮะ สมาชิกในทีมครับ
ครับ
นี่ครับ ครับ